รู้ให้ไว ดูก่อนใคร กด subscribe ข่าวช่อง แปด
มาดูกันเร็ววัวตายเป็นเบือนะครับพ่อพ่อแม่แม่สวัสดีวันศุกร์รู้ฟ้าทันฝนกับผมพงศศิพงศ์ครับชาวบ้านที่หนองคายแห่มากันเต็มไปหมดที่คอกวัวนี้อยู่กลางทุ่งนานะครับนี่วัวเพศเมียสี่ตัวเจอฟ้าผ่าไปเปรี้ยงเดียวหลังฝนตกลงมา กระแสไฟฟ้านี่นะครับไหลเข้าไปตามรั้วเหล็กเนี่ยครับโอ้โห ช็อตตายเลยนะครับ
บ่ได้นอนเฝ้าครับเอ่อมาจะออกมาย่านฟ้าหรือ
เมื่อคืนนี่ว่าจะออกมาว่าฟ้าเหลื่อมไหลเลย เลยบ่ได้ออกมาแต่ว่าออกมาตอนเช้าบัดนี้น่ะเลยมาเห็นเลยโทรไปในบ้านให้เพิ่นออกมาเบิ่ง
นะ มาเห็นสภาพนี้
คือเห็นก็เห็นนอนตายอยู่สิเลย
ครับในสภาพนี้เลยครับยังไม่ได้ใส่
มันมีเสียงฟ้าเสียงหยังบ่ครับ
เมื่อคืนนี่เพิ่นว่ามันฟ้าว่าซั่น
แล้วเมื่อคืนนี่ฟ้าเนี่ยมันก็เหลื่อมมันก็นั่นอยู่ก็มีเสียงอยู่อยู่บ้านน่ะทั้งมันผมเพิ่นก็ว่านั่นอยู่
ถ้าเถียงนาอยู่ใกล้ๆนี่
ฟ้าลงฟ้าเหลี่ยมฟ้าห้องอยู่
อืม
อืม น่าน่าจะเป็นน้ำฟ้าผ่าบ่คิดว่า
ผมสันนิษฐานว่าฟ้ามันสิลงใส่เหล็กแล้วเมื่อนั่นนี่แล้ว
เอาน่าเสียดายวัวด้วยแล้วก็น่าสงสารด้วยนะครับดูภาพนี้สิครับวัวตัวนี้มันมายืนดูเพื่อนอยู่นะครับโอ้ตายไปเรียบร้อยแล้วนะครับฝนฟ้ากระหน่ำมาแบบนี้ไม่ใช่เฉพาะในพื้นที่ทางภาคอีสานเท่านั้นที่ยังคงต้องแวดระวังอยู่นะครับอยู่ทางเหนือทางภาคกลางทางภาคตะวันออก ยี่สิบสี่ จังหวัดนี้ยังเสี่ยงภัยกับฟ้าฝนถล่มได้เยอะอยู่โดยเฉพาะในพื้นที่ทางภาคอีสานนะครับลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้ยังตีเอาความชื้นเข้าไปปกคลุมหนักมากโอกาสฝนตกได้เยอะจริงๆนะครับวันนี้ช่วงครึ่งเช้าไม่มีแต่พอตกเที่ยงวันปุ๊บมาแล้วนี่ทางใต้เลยนะครับทางภาคตะวันออกใต้ตอนกลางโอกาสฝนตกได้เยอะนะครับหลังจากนั้นช่วงบ่ายมาแบบเน้นๆหนักๆแบบนี้เลยนะครับนี่ทางภาคอีสานเกือบเต็มพื้นที่เลยนะครับหลังจากนั้นในช่วงเย็นนะครับฝนจะค่อยๆซาลงตอนกลางของประเทศนะครับแต่ว่าอีสานใต้กับทางภาคใต้ยังมีความเสี่ยงเจอกับฝนตกได้อยู่ขณะที่ช่วงกลางคืนคืนนี้ฝนไม่มีนะครับฝนจะเบาลงไปหน่อยนะครับชาวบ้านที่โคราชทำพิธีค้ำโพกันแล้วนะครับตอนนี้นี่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 เป็นพิธีโบราณนะครับที่เขาสืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตาทวดเป็นร้อยร้อยปีแล้วนะครับพิธีนี้เนี่ยนะครับเขาเชื่อกันว่าถ้าได้ทำแล้วจะมีอายุยืนยาวชาวบ้านก็เชิญพระมาทำพิธีสวดต่ออายุกันแบบนี้นี่เลยนะครับนอกจากนี้ใครเจ็บใครไข้อยู่ก็จะหายเป็นปลิดทิ้งเลยครับ
ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นเฮ็ด กะเฒ่าแล้วกะป่วยกะเจ็บเพิ่นกะค้ำโพค้ำให้ให้ แน่แน่ทุกคนนั่นล่ะกะดีกะเศร้ากะหายของเพิ่นอยู่
กุศโลบายของพิธีค้ำโพของคนเฒ่าคนแก่นะครับนอกจากจะให้ขวัญกำลังใจแล้วยังเป็นการนำไม้เนี่ยมาค้ำต้นไม้ใหญ่ๆแบบนี้ไม่ให้หักโค่นลงมาท่ามกลางพายุฝนที่พัดกระหน่ำในฤดูกาลแบบนี้ด้วยนะครับอยู่ทางเหนือโอ้โหฝนฟ้าเบาลงไปช่วงวันสองวันนี้นะครับอากาศร้อนพุ่งขึ้นไปสามสิบเจ็ดองศาแล้วนะครับจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมทางภาคเหนือตอนบนนั่นเองนะครับพี่ลี่พี่อูพี่ก้อยเตือนไว้ก่อนล่วงหน้าเลยนะเมษานี้มีหนาวรู้ฟ้าทันฝนกระพงทุกวันทุกแพลตฟอร์มที่นี่สวัสดีครับ
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม